สวัสดีค่ะ ช่อง เอกกี้ ซี ยู ค่ะ มาแล้ว ตอนนี้หนูทำกับข้าว ซอยหมู ซอยหมูทำอะไรดีเนาะกับข้าวนี่เนาะ อ่า นี่ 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 ได้หมูแล้ว แล้วก็มีสตอ หนูจะผัดใส่สตอเนาะวันนี้ อันนี้ไว้ให้เด็ก เสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวไปเป็นคนดังก่อนนะคะ ไปกันค่ะ อ่า ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดตอนนี้แล้วจะไปดับเอาตอนข้างหลังอีกหรือเปล่า ไป <laughs> อ่า แล้วเราก็จะมาเริ่ม ขั้นตอนต่อไปในการทำผัดสตอเนาะ หนูก็จะลองฝึกทำนะ ผัดสตอแบบของใส่เครื่องแกงใต้เนาะ เอาเรามาดูกันเลย ไฟติดแล้วเรามาเริ่มทำกัน เราเราจะทำด้วยไฟไม่ค่อยแรงนะคะ เพราะกระทะตัวนี้มันร้อนเร็วมาก เครื่องแกงหนูก็จะเบาจักหน่อยนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ดูสิ เดี๋ยว ติดตาม ผัดไปจนกว่าหมูจะสุกนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็ คลุกคลิกคลุกคลิก รอหมูสุก พอหมูสุกแล้วเดี๋ยวตัวเอกของงานก็จะตามมา ตอนนี้หนูก็ว่าหมูได้แล้วแหละตอนนี้ ว้าย ได้ที่แล้ว นี่ มัน มันจากไหนแล้วก็เพิ่มน้ำจากนิด
เอกกี้สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ โอ้ ระหว่างทำงานอยู่แม่บ้านเราก็ นี่คืออะไร ผัดอะไร
ผัดสตอ
เขาเรียกว่าผัดผัดอะไร
ใส่หมู
ผัดพริกแกงบ่
ผัดหมู ผัดหมูใส่สตอ
เหรอ โอ้
อ่าเดี๋ยวเราไปชมต่อกัน
สีสันก็น่ากินดีนะ พูดถึงรสชาติ ยังไม่รู้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เพราะว่าตอนนี้ นะครับ เบื้องต้นหิวข้าวแล้วผมดูแล้ว เออ น่ากินดีนะ น่าอร่อยดี แล้วอันนี้คือจะสุกแล้วใช่ไหม
จะสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอสตออีกแค่นิด
ปรุงรสแล้วใช่ไหม
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ รอให้สตออ่อนกว่านี้เหรอ
จ้า
แต่ถ้า อืม ตามนั้นแหละ เจ้าเป็นคนทำ
ไม่ท่าเลย
<laughs> ไม่ถ่าแล้วนะครับ
อืมอืม
นะ เรามาดูชมหน้าของคนทำนะครับ ทุกท่านก็เพราะว่า นะครับ เมนูนี้ อืม ทำไมซูมจัง
ก็เขาสุ่ม
อืม เมนูนี้ เพิ่งไปดูใน youtube เมื่อกี้ <laughs> นะ เปิดเผยความลับกัน นะครับ ระหว่างคลิปเลยนะครับว่า ทำยังไง อ่า ทั้งๆที่ อ่า คุณแม่วรุณีก็เคยแนะนำมาแล้ว
ใช่
แต่ก็ ลืม หรือไม่มั่นใจ นะครับ ฟังวิธีแล้วก็อาจจะ นึกไม่ออก มองภาพประกอบแล้วก็ผสมกับที่คุณแม่บอกไว้
ใช่
แล้วเอามาทำใช่ไหม
ใช่
โอ้ ผมก็นึกว่าทำอะไรเห็นนั่งก้มๆเงยๆดู youtube นะฮะ ทุกท่านก็ดูสูตรการทำอาหาร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่า นะ การทำผัดพริกแกง ใต้ใส่สตอหมู สตอครั้งแรกของคุณปุ้ยเนี่ยนะฮะ รสชาติ ห้าดาวเนี่ย จะได้กี่ดาว หรือ ฟรีดาว ผมก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้น่าจะถูกมากเลยนะพี่
<laughs> ฟรีดาวนะผ่อนยาวนะ ฟรีดาวนะทุกท่านนะก็ เรามาลุ้นกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า ตอนนี้ก็รอให้สุกให้อุ่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะชิม รอให้หมูมันสุก เอาฝาหม้อครอบสิ มันจะได้สุกทั่วถึง เอาฝาหม้อปิดกริบเลย อืม
ฝา เป็นฝา เอาฝา
อืม อืม นั่นแหละ แล้วก็ ใส่ไฟสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เพิ่มแก๊สไว้แล้ว
อืม เพิ่มแก๊สด้วย เร่งแก๊สด้วย เร่งแก๊สด้วย เพราะว่าตอนนี้หิว ไม่ใช่อะไรหรอก นะ แน่ สักพักสตอมันก็จะสุกแล้ว นะ เราก็มาลุ้นกันทีหลังว่ารสชาติ ระหว่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร นะครับ ห้าดาว อาจจะได้ สี่ดาว ครึ่ง หรือ หกดาว หรือ ศูนย์จุดห้า ดาว เราไม่รู้นะทุกท่านนะครับ ผมก็รอกันก่อนนะครับผมนะ ทุกท่านตอนนี้ก็ได้ที่ได้ทางแล้วชิมสิ ขอคะแนนหน่อย ผมไม่เชื่อ
โอเค สูตรเนี้ย
ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
อ้าว
ผมไม่เชื่อ ผมไม่อยากอวย
อุ้ยหอมสตอจังเลย
หอมเหรอ
อืม
ทุกท่านเหลืองอ๋อยมาเลย
เขาจะขึ้นแล้วนะเพราะมันได้แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
ยา
เผ็ดพอดีครับ
โอ้ยเครื่องแกง
ตกแล้วตกแล้ว
โอเค อร่อยใช้ได้นะครับผ่านผ่าน
ตกแล้ว
โอเค เอาเป็นว่าสามดาวพอแล้วกันครั้งแรกไม่ถึงห้านะครับผมให้สามดาวนะทุกท่านนะครับเพราะผมเป็นคนที่ ตรงๆไม่คดโกงใครแม้กระทั่งตัวเองเนาะอ่ะคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะฮะการทำอาหารของคุณปุ้ยก็ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับครั้งแรกการทำพริกแกงผัดสตอนะครับขอบพระคุณที่รับชมจ้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่บูครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ